แล้วนี่มันชุมชนที่ไหนกันเนี่ย มีเพื่อนเราอยู่เต็มไปหมดเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมามาเล่นแมปหนีออกจากร้านไอติมของคนขายไอติมสุดโหดกัน เห็นเขาบอกว่าโหดมากเลยนะ เห็นแบบตาแดงเลยอะ นี่อันนี้คือเพื่อนเราเองนะ คนที่มีปีกอะ รหัสมันตึงจะตายทุกคน เออ ตอนนี้ไม่ใครวะเนี่ย พี่โอ เอา เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปร้านไอติมกันเลยดีกว่า อ่ะ อ้าว เฮ้ย เออโหย ห้ามโดนด้วยซ้ำไป เออ อ่ะ อ้าว เฮ้ย กูตายได้ไงวะ เอาไหมเอาไหม สงสัยเขาจะห้ามโดนตรงนู้นนะ เออ เออ มา โอ้ว้าว หวัดดี ไฮ เออ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ อันนี้เพื่อนเป็นคนทำ เออ ห้ามโดนไอศครีมวานิลานะนะทุกคนข้างล่างอะ โอ้โห เอื้อ เอ่อ นี่มันเป็น น้ำที่เอาปูไปทำเป็นเนื้อครีม โอเค แล้ว แล้วไงต่ออะ แบบให้เล่นได้นานๆนะเด้อ เออ เอื้อ แล้วก็ไม่บอกว่ามีควัน กูก็ไม่เคยเล่น อ๋อ มันมือใครอะทุกคน โอ้ย คนขายติมอะ มันคือท่อระบายอากาศนะฮะ เอื้อ ตาย แล้วก็ไม่บอก โอ้ย ไม่อยากโดนมันจับเลยว่ะ มันใจ เออโอ้นี่ไง ยัดเข้าปากเลยแฮะ ปล่อยนะ ไอ้บ้า โอ้โห เออ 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 โหเกิน เอื้อ เต้นระบำเลย เล่นเต้นระบำมาเลยนะ รอด แล้วจะกลัวทำไมกระโดดเลย อย่างไรวะ ปีน โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่ไม่ไม่ โอ้โห วิ่งทำไมวะ สาจะไม่ให้โดน จะแบบเฮ้ยดีๆหน่อย โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยกับด่านนี้ ห้ามโดน ไม่อยากให้โดน ไม่ ไม่ โอเค รอด นี่มันอะไรวะเนี่ย โอเค เอ่อ แล้วยังไงต่อ เอ้า จบแล้วเหรอ ไวจัง จบแบบไวมาก เฮ้ย เอ้ย เกิน โอเคทุกคนเล่น เล่นกัน ว้าว สีรุ้ง สวยมาก เฮ้ย เฮ้ย เอาแบบเอาแบบ โคตรเป็นหางงู โอเค นี่มันคือลูกสมุนงูของเรา โอ้โห เออ เกือบได้เข้าอีกแบบหนึ่งแล้วไง โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีแบบไหนที่น่าสนใจอีกเนี่ย เราจะไม่ได้ให้ดูนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย